สวัสดีเช้าวันที่ 21 สิงหานะคะพี่น้องค่ะ
เปียนะคะแม่ยังไป
ตื่นมาหาแต่แนวกิน <laughs> เบิ้งส่องยาย
มีเก้าเดี๋ยวเดินทางนะ
ส่องยายมาเฮ็ดอย่างให้กินมื้อเนี้ย
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ
นี่แกงผักหวานบ้านไข่มดแดงตู้แข็งนะคะทยอย
ไม่แต่แข่งก็ไม่ได้กินค่ะมันเมิดยามแล้ว
เนาะ มาเลยลุยหาของกินแต่เช้า
ลูกมายำเด็กก็สั่งให้ซื้อทุกแกน่ะปีหั่นตั้ง2 โล ปีนี้หายากเอาโลเดียว
หายากวีเนี้ย
ปีนี้หายาก
อันนี้หน้านี้เนาะเราได้กินผักหวานบ้านเนาะ
หน้านี้ผักหวานป่ามันเขาบอกเก็บมาขายแล้วฝนตกเหรอ
ผัก มานะ
แม่พยายามดูจังบนนานแล้ว
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะตำพริกแกง <laughs> สองยายทำให้กิน แกงป่าบ้านเฮาหอมๆนะ ชีวิตแสนสุขกลับมาทีก็ลำบาก <laughs> ลำบากยาย
บ่ลำบากหรอกมีใจเรามาก็ดีใจแล้วถึงบ่มาก็เอ็ดทุกวันนะเอ็ดกันอยู่สองคนน่ะ
คนมักเฮ็ดนะ มักเฮ็ดมักกินอยู่แล้ว
<laughs> แล้วบังคับด้วยนะวันนี้บังคับบอกให้ยายหนีถ้าออกไปแล้วจะกลับมา <laughs> บอกกลับมาง่าย
บ่กลับไงแล้วพอบ้านเพิ่นอีก
<laughs> พอเพื่อนไป
พาลูกพาหลาน
แม่นแล้วยากลูกยากหลานแท้ๆนะล่ะ
จะบังคับได้ไง
มื้อนี้ใช้ภาคบังคับห้ามออกบ้านแล้วก็บังคับให้กินข้าวเช้านำ
โอ้ยนมตัวด้วยตัวด้วยได้พวกฝรั่งนี่ปะเนี่ย
<laughs> อุ้ย
อะไร
นมเขย่าต่ำพริก
พลัง อันนั้นเขาอยู่เบิ้งตรงนั้นโอ้ยนี่หน้าจังเลย หน้าขยำหน้ามุนจังเลย มันก็บ้างเรื่องอย่าง
จอยๆหัวเราะยามเช้านะคะยังไม่7 โมงเลยนะไม่ใช่อะไรกลัวยายออกบ้านนะ
เอ้ยเห็นว่าจะเย็นนะพอเว้าขึ้น
อย่าเท่าเขามาบ่ละมาบ่
ไปบอกเลยมาบอกเขา
ดูนะคะบรรยากาศ
มาเอามานอน
เจ้าอ่ะ
ชุ่มฉ่ำ
เล่นอยู่เนี่ย
เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งเมื่อคืนเนาะท้องฟ้าเบิงดิ
มาบ่ละเขาเลี้ยวพวกเขายังเลี้ยวไกลได้ยังเต่าอยู่หัน
ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะยายจ๋าก็หุงข้าวใส่บาตร
ตกถ้าเลือ ไปบอกไกลนั่นเด้อ บนไล่ใต้ยาวอะ
เสร็จ แล้วของเราก็จะมาจัดการอีกรอบหนึ่งเนาะ ดูดอกดาวเรืองหลังบ้านโอ้ยสดชื่น
ว่าเรื่องอย่างธรรมดาของมีกว่าดูแล
สดชื่นนะคะ
อยากยังไงนะ
บรรยากาศยามเช้าโอ้ลมเย็น
ยังใจให้ เบื่อสองแล้ว
วันนี้นี่เย็นชื่นใจมากๆเลยอย่างเรานะแต่ว่ายายบอกว่าหนาว
ตายไปแล้วไอ้พวกนะ
<laughs> หลานมานอนด้วยเมื่อคืนตัวเล็กก็ร้องจ้อยๆบอกว่าหนาวนะคะแต่สำหรับยายจ๋าแบบนี้เลยสดชื่นมาก แต่ว่าท้องฟ้าเป็นน้ำแบบนี้วันนี้น้องชายเก็บพริกเนาะพี่ชายเหมือนกันนะคะ
วางเลยจะสดิบนะ
พี่สาวไปทำงานยายจ๋าก็จะนั่งอยู่กับสองยายหาแนวกิน <laughs> ถ้าไม่ออกบ้านก็จะหาแนวกินนะคะ เมนูต่อไปก็จะแกงบอน มาดูนะคะ นี่
เอาแล้วเนาะ
บอนเก็บมาใหม่
พอแล้วยามจะวิทย์
วันนี้อยู่บ้านเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูแกงบอนรอรถกับข้าวมาเนาะ
เกี่ยวเอาหมูหรือ
รอรถกับข้าวมาแล้วเราก็จะมาทำกัน สดฮ้อนฮ้อนสิกินเผื่อเด้อพี่น้อง วันนี้นะมาแกงผักหวานบ้านให้กินนะคะ นี่ตำแบบแตก
ตำแบบโบราณโบราณ
แซ่บๆบ้านเฮา
ถ้าบ่แตกก็ได้ล้าน ยายโอ้มันบ่แตกเลยแม่
บ่แม่น อันนี้บ่เผ็ด
แต่บ่เผ็ดให้จ้ามันสดที่
อันนั้นนะ
เราตามใจเจ้าก็ตามใจล้านล้านก็สดเม็ด
แกงแบบนี้แกงเผื่อได้ทั้งคนหนุ่มคนแก่นะ คนหนุ่มมักเผ็ดก็กัดเม็ดพริกไป
ถูกต้อง
คนแก่ก็นัวพอดีพอดีนะ
คนแก่ก็นัวพลังบ่เผ็ด
นะ เนาะพอทำงานทำที่นี่เหมือนยายจ๋าเนี่ยทำอาหารคนเดียวแต่บอกนะพริกที่นี่เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่หุ้นกิน30 เม็ดเจ้าอย่าว่ามากินนี่ได้แล้วค่อยโดด3 เม็ดค่อยกระโดดเลยเด้อ
ครึ่งเม็ดก็บ่ได้เราคนเฒ่าอ่ะ
พริกมันเผ็ดจริง
ๆกะเลียงแม่ใส่แค่2 เม็ด
มันแตกต่างจริงๆนะคะ แต่งแบบบ้านๆผักหวาน รสชาติ <laughs> โอ้โหดูนางทำอะไรคุณยาย โอ้ยมายังบ่ครบว่ะ
ยังลงบ่ครบ
สามสาว เดือดแล้วน้ำปลาร้าเดือดแล้ว มาทำกินข้างนอกเลยตั้งเตาแก๊ส
ปรุงรสก่อนนะคะ
ปลาร้าบดเลยผักกระเบื้อยน่ะเฮ้ยจ้าก็ได้ ลงเตาลงรถน่ะ
แม่นเพราะว่าผักหวานกับไอ้ไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงตู้แข็งใส่ ไข่มดแดงยังแข็งอยู่ลงก้อน
เอาลงเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่
ผักหวานนี่ยังใส่บ่ได้
หอมปลาร้าตุ้ยตุ้ยอันแกงผักหวานเขาใส่มะขามบ่บ่ใส่
บ่ใส่ละ
แม่นบ่
เพราะว่าส้มมาไข่หมดแล้วเอาบ่ส้มเดี๋ยวมาเคี่ยน
แม่นเนาะ เอาแซ่บเจ้าเลยแซ่บนี่
รอให้มดแดงเกลี่ยก่อนนะ
มีโอกาสได้กินไข่มดแดงคือเก้าแต่เป็นตู้แข็งเด้อพี่น้องจ๋า
ตู้แข็งก็ต้องกินมันบ่แม่
ลูกมันอย่างก็ให้หมดอ่ะ
นับวันถอยหลังอีกไม่กี่วันก็กลับเบลเยียมนะคะเมนูยังโบครบ มื้อนี้
ได้กินแกงนางหวานเอาบาง
ถ้ารอออกไปทางนอกก็โอ้ยก็บ่ได้กินอาหารบ้านๆเนาะมันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะอยู่บ้านก็ห่างซี่แล้วนี่เลยนะคะชีวิตยายจ๋ามาทีไรก็เหมือนเดิมมานั่งกินอาหารบ้านเฮานะคะ ใจจริงอยากขนไปทุกอย่างคนน่ะมันขนไปบ่ได้ <laughs> เนาะ ของลูกสาวบอกว่ากินเพื่อได้เด้อแม่เอ๋ยว่า
แม่ในนางมิวก็ซอบเนาะ
สงสารลูกสาวอยู่นะคะ
มาก็ได้กินหรอกลูกเอ้ย ทำร่างกายให้แข็งแรง
เก็บตังค์หน่อยเก็บตังค์หน่อยค่าตั๋วแพงมา
ต้องละมาเป็นไม่ใช่มาคนเดียวพวงเลยนะ
เออ
พวงไม่กินแล้ว
ลูกมันจะเอามาคนเดียวหรือ
ต้องแม่ต้องเอาตัวลูก
ถ้ามาจริงๆก็คงต้องได้ช่วยแล้วดูแล้ว
เป็นพวงเลยละมา
ให้มันเก็บส่วนมาสักหน่อยก็ยังดี อันนี้บ่มีเลยบอกให้มันมา โอ้ย ผักหวานลงแล้วผักหวานนะบ้านนะคะ พี่น้องคะ
หวานพื้นบ้านนะคะไม่มีสารพิษเลยโอ้
อัน นี้ผักหวานบ้านปลูกหวานอร่อยหอม
หอม
มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ผักหวานป่านะคะ
แต่มันก็หอมเหมือนกันเนี่ยโอ้อร่อยอร่อยกำลังนัวเลยพอดีพอดี
นี่ ดูสีสัน
ปิดแก๊สเลยลูก
หอมมาก
ปรุงก่อนใช่ไหม
จัดการเลย
เอาเจล เอาตักไปแม่
นี่ สะออนนำพี่น้องคะ
โยมาหายังยาย เอาผักดิแม
เบิ่งเด้อ่ แกงผักหวาน
โอ้ แล้วใครใส่พริกเยอะปานนี้ล่ะ
ไม่เผ็ดหรอกพริกลอยให้หลานเอาจะเอาพริกให้ยายไหม
พอ
เอาน้ำซบน้ำซบ
เอาน้ำมาอย่างงี้
ไฟน้ำ
เอาเจ้าบอของเจ้าหรือ
ของเจ้าอยู่นี่ด้วยอ่ะ
ตั้งห้าสิ
ถ้วยไผ่ถ้วยมันตัว
เอาโอ้เพิ่นบ่ให้กินน้ำอ่ะ
เออก็ถ้วยนำกันนี่นะ
บอแมงกุลฟากมันดีนะคนเท่านะ
เพิ่นบ่ให้กินน้ำนะพี่น้องค่ะ
สอนตรงลง
แม่ปุ๋ยมันเก็บยอดผักหวานมา
อันหุ้นผักหวานไปหุ้นบดเราอยู่นี่มีตะไคร้อะ
เจ๊ เอาไปแม่เอาไปแม่พักตัว
นี่เล
ผักหวานบ้านนี่สิ
ย
ยังงามร้อยเหี่ยวมันเนาะ
พี่น้องค่ะ พาข้าวมื้อนี้แกงผักหวานหลน
รสเลย
ไข่อะไรนะส้มไข่ปลาเนาะ
หลุ่นส้มไข่ปลา
หลนส้มไข่ปลา แจ่ว พริกสดปลาร้านะคะมาแซ่บๆกับสามยาย อ้าวโหคุมผู้เฒ่าให้กินข้าวมื้อเช้าเบิ่งหน้าเด้อฝืน <laughs> เบิ่งหน้าคนฝืน
ไม่ยากแล้ว
กด
<laughs> บ่ยากแล้วลองชิมก่อน
ให้มันลองพอ
<laughs> น่าสงสาร มานั่งกินข้าวนำกันนะคะพี่น้องคะ
เอาแต่มันก็เย็น
บ่แม่นนั่นแหละแต่
โอ
นี่ก็บ่มันเขาเย
กินข้าวแต่เดียวกัน
้ย็
น
กินข้าวแต่เดียวกัน
สะอ่อน
อยู่บ้านยายยายอย่าผ้าหอไง
สะอ่อนสะอ่อนมาดูหน้าใกล้ๆ
อยู่นี่ตามมาธรรมชาติไง
แกงไข่มดแดง
พอเฮ็ดเสร็จปั๊บยายจะผ้าหอผ้าหอเข้ามีแต่ห้า
เป็นไดเค็มบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่กิน
บ่เผ็ดมันอยากกิน
พอดี
กินข้าวกับสามยายนะคะนับวันถอยหลังไม่กี่วันก็หนีแล้ว
นี่ก็คิดนึงอ่ะ
หอมหอม หอมหอม น้ำปลาร้ายั่วๆ
บ่เค็มบ่ลูกอ่ะ อันเดียว เค็มบ่
พอดี
แล้วก็เกลือ
อาหารบ้านนี้ต้องเผื่อคนแก่เนาะ
ต้องให้คนแก่
อย่างเราต้องโดดอย่างนี้
ใช่
พริกเม็ดยายเบี้ยงไปงุ้นที่ยาย
อะไร
เบี้ยงไปงุ้นที่นั่งกันนะ
ยายนั่งทางนี้ยายบ่เห็นหน้ายาย
ได้ข้าวน้ำได้ข้าวน้ำ
เอา
เอายายเข้ากล้องเก็บภาพไว้ดูนะคะ กลับไปนั่งกินฮอตนะคะ
ไปกินฮอดดูไหล มันที่บ่เป็นเวียกเป็นงานบ่มีเงินมาหาแม่บ่ได้กินเต็มอิ่ม
โทรตามซุมื้อ โทรคุยกันทุกวันนะคะพูดถึง
อยู่ไกลเดี๋ยวนี้มันก็เหมือนอยู่ใกล้มันเห็นไปทุกวัน
ไปทำงานยังไปพร้อมมาห่วงลูกเบี้ยวหน้าหลังเลี้ยว
โทรบางที ตอน นั่งรถเมล์เราก็โทรเนาะ
เรากิน
คุยบนรถเมล์
ยายสดให้ฮ้อน ให้หลานกินผัก
ก
เรา
อ๋อ
ินบ่กับข้าวอ่ะ
ข้าวเคี่ยวบะคาด
<laughs> ยายกินบ่อยผักหวานไม่ค่อย
โอ้ยมีแห้งกินยำได้บอก
ผักหวานบ้าน
มันก็หอมอยู่เนาะยาย หอมอยู่เก็บไหม
หอม มีหล่นขี้ปลา
มันยาวไปเนาะยาย3 วันไม่ได้เลย
หล่นขี้ปลาใส่หอมแดง
ล่างไปทางป้าโอ้ผักหวานรัดดอกบางไงบางไงวะ
ข้าวเหนียว
ไปวันนี้ยอดเหี่ยวหมด
คิดดูดิ เราอยู่เมืองนอกเราได้กินมะเขือขาวๆแบบนี้ไหม
มาแล้วแต่
ปลูกเองด้วยบอก
มีปะ มีขายปะ
มีขาย6 ลูกเท่าไหร่อะ200 กว่าบาทวะ
มะเขือลายๆนะ จะไปรู้บ้าง
มะเขือนี่มีร้านไทยนะแต่ว่า6 ลูกเรียงแพ็คนึง ก็เกือบ200ของเรา
ก็เอาไปจากกิโลไปเด้อ
200 บ้านเฮาบ้านเฮาเนี้ย
แต่ปกติเราค่อยกินมะเขือลาย
อืม
มะเขือลายก็กิโลนึง
เท่าไหร่ก็หวานดีบ่
แต่ท่านของแขก
อืม
มาจากทางแขกก็พอได้กินแทนเพราะว่าเขือไทยแพงโคตร
อืม
ร้านไทยเนาะ
อืมอืม มันก็ไปไกลเนาะ
ว่า ถ้าหน้าฮอนเพิ่นปลูกไข่ก็ กิโล12ก็ตกกิโล15
อืม
600 700 บาท
มันก็บ่มีดินเดี๋ยวบ่
ก็ปลูกไปไป
เงินจำเพาะน้อยอยู่ ว่ามันซื้อมุ้งให้มุ้งผู้ผัก
ให้พวกนี้มุ้ยได้กินเอา
พวกคนให้เขาบอกคนแล้วเขาเอาเต็มเลยกินเป็นดิน
ในกรุงเทพเขาใส่กระถางเขาใส่กระถางแบบนี่ไงจ๋าใส่มาเป็นต้นเป็นต้น
มันให้เบิ้งบ้านอ่ะจ้ะ
หวานพากาเพราอะไรนะ เขาใส่เป็นต้นเป็นต้น
แดดอยู่บ่โดน
แต่มันบ่มีแดดมันหนาวนี่นะมันตาย
อยู่บ่โดนยังเฮ็ดบ่ได้
ใช้ไม่ได้มันหนาวหลายกว่าแดด อากาศมันเย็นลำพองมันตาย
จะได้กินพวกอายุสั้นนะ
<coughs> กะเพราดีบ่ก็บ่เจ็บ
วันคะน้า วันคะน้าวันอะไรอย่างกะเพราเครือวานก็ได้กินแต่หน้าฮ้อน
ตายอีกพอหนาวอ่ะ
เราก็เก็บเข้าตู้แข็ง
แม่น
มันแซ่บมันคือสุดๆนะ
บ้านเรามันบ้านเราเนาะ โอ้ตาย
จ้างมาอยู่บ้านนอกเดี๋ยวโซนใต้เมืองอ่ะ
ส่วนเมืองว่ามันหนาวมีหิมะลงมันก็ตายหมดแล้วเอ้ย
คือกันเบิด คือกันเบิดบ้านนอกบ้านนอก
ก็คือบ้านเฮานี่นะอย่าทาน
แต่หิมะเขาลงแล้วมันตาย
จับ
ภาษานี่เขาไปตัดบอลอยู่ให้เขาจะมงยังว่าไปเก็บพริกกันห้องจะค่อย
คือพี่แฝด
จะเป็นของไอ้สั้นของไอ้นี่นะ
เออค่ะเข้าไปในนะ
เขาจะซาอีกใจหมดแล้ว
ตายไปแล้วมันจะมา
กินสดสดสด
ก็อย่างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมาพี่เด้อ
สุดยอด สดแกงไข่มดแดง
เดี๋ยวอีห้าบ้านมาเล่นน้ำอยู่ดอก
แกงบอล
เฮ็ดยังหมดก่อน
เดี๋ยวก็กลับไปบ้านก่อนไปกวดบ้านกวดชงก่อนมาได้เรื่อง
เมื่อคืนนี้เปิดไฟไปยังมาไปปิดเลยแม่นบ่
ยางขึ้นไปยางยังไม่ได้ไปก็ลูกดึงมานี่อีก
ย่านไปตะเลิด
แม่น
ไปแล้วบ่กลับ
แม่นงมอยู่เนาะ
บ่ให้ไป
เข้าไปเมื่อคืนนี้ไป ตาเป็นตัวเลย
อ๋อคือพูดเนาะ
มือนี้บังคับอยู่เว้ยลูกมือไปอยู่เลยนะ
ไม่อยู่ไปแล้ว
ทุกมือบอยู่ดีไปแล้ว ใกล้กลับหนีแล้วเด้อ แซ่บอะไรเงี้ย
แซ่บบ่แซ่บมันก็กินได้
แซ่บบ่แซ่บกินข้าวเป็นปั้นบักใหญ่โอ้ยอันนี้เยิน น้องบัวยังมาเข้า
ว่าเยอะกินกันจังเฮ้ย สามเท่ากินจังอะ
ไม่ค่อยห่วงอย่างก็ยันจุกเข้านะ
เอา
กุ้ยข้าวเหนียวสามเดียวเย่งุ้ยให้
แม่ก็พอประมาณแม่อื่นก็ ยังกินให้ตั้งสามฝา
จะกินข้าวได้ดี
เพชรนะบ่มีพริกหรอกบ่เผ็ดหรอกก็ตำบ่เล็กมันเหนียว
มันจะซ้อนจะเอาหมกแกงมาสิ
ให้ใครให้มันเฮ้ยสดใครสด
อันอย่างก็โควิดแต่กินถ้วยเดียวกัน <laughs> กินคนละซ้อนแต่ตักถ้วยเดียวกัน ของเราเนาะก็พริกเม็ดแบบนี้นะคะ
เขาโขกโยนนาโขกเวลาเจ็ดมันพอ
เห็นแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเฮ็ดอย่างเพิ่นเฮ็ดแบบนัว เฮาก็เสริมด้วยพริกเอาคือเฮ็ดหม้อเดียว
แม่
จะแซ่บเข้มข้นเลยอยู่เนี่ย
คนเท่า
ของมันสด
ใจคนเท่า
บ่น้ำมันใหญ่
น้ำอย่างนี้
บ่ได้ที่กินข้าวที่กินน้ำแล้วพอแล้ว
มากินไหม
บ่มันยังบ่ยาก
เดี๋ยวกินไหมเดี๋ยวกินไหมห้องพอก่อน
โอ้ยาย เขาให้มาจากเส้น ได้เพื่อน ของเส้น เมื่อกี้บัตรเหลียเดี๋ยวน้องพูด พูดแม่ นี่ก็พูดรวบเลย เอาว่า กระตุกขึ้นแล้วเวลายำเนื้อไก่
เอาเลี้ยงไก่เราติเนี่ย
ยังไม่เคยเลี้ยงไก่แล้วยัง
ลงไปไหวบ่ลาลื่นปะเนี่ย
ไว้ค่อยๆไป
ไอ้มีจะไปไหนมั้ย
บ่ไปไหนหรอก
ไอ้มีบ่ไปได้หรอกเพราะว่าแล้วแล้วงานจะเปแล้วแล้วก็แล้วแล้วนะ
บอหิ้วลงไปให้เลยสิ
มันยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ใส่เอา
ไปนะแค่บ่ไปได้นะ
อุตส่าห์ถูกนะอิ่มแล้วดิ
อืม
ลืม
ก็กินบนผู้เดียวเป็นถ้วย
สดรสสดรส
อันวัดคนจีนนี่เขาเอ้ยวัดหยังก็วัดหมอจะแข็งสิ
เอา
บับ
ว่าเอามันเขา
โอ้ยเข้ามาหาเล่นเลย
ซื้อเขาว่ามัน เออเข้าไป
เข้าสมอแข็ง
เออนะ
เข้าเพราะว่าแค่นั้นมันเป็นเข้าสมอแข็งบ้านพ่อบ้านแม่ ตัดสมสายก็ยุเข้าสมอแข็งอะไรแต่ยุตรงไหนเขาก็ลืมแล้ว เข้าไปตรงไหนทางนึงนะมีซอยก็ไปอยู่ ค่อยก็ไปกับแกสองทีไอ้เข้าสมอแข็งนะในบ้าน แม่เขานะ พี่น้องตาสมสายนะคุณยายสมสายนะ
พริกโดดเพียบเลยพี่น้องค่ะ
เขาเอิ้นเข้าสมอแข็งแต่เป็น วัด หลวงพ่อเขาเอิ้นหลวงพ่อนะบอกพ่อแห้งเจีย ห้องเจียลิงประเทศจีน เป็นเจ้าพ่อแนวห้องเจีย ใส่อิ่วนะบ่จ๊ะ
อืม
ใส่อิ่วนะ เพราะใส่อิ่วนะแต่เขาเอิ้นแห้งเขียเขาเขียนไว้
ก็บ่เบิ่งเพิ่นเทศปานนะเพลงนะเบ่ง
เอาเป็นอย่างนั้นแน่ไปอยู่อาจารย์เดียวฮันก็
ก็บอกก็ต่อ
ถ้ามึงกินนะ
เป็นเมืองจีนก็เทศอย่างนั้นอันไปอยู่ไกล อิสลาม แฮกวัดวันคือกัน
อืม
พวนอยู่ห้องข้างห้องไอ้เดียวนะโอ้โหหมดมื้อ
อันนี้คือกันนะตอน
พอถึงมารีมาดเขาก็ค้นข้องไปกินตรงเขาอยู่นะ เด็กน้อยแน่ๆรุ่นน้ำอิงนี่เอาผ้าพกหัวบดไปโรงเรียนนะ โซนท่านนะ
พริกโดดเต็มชามเลย
เอายานประเภท
กินไป3 เม็ด
โยนไปอีก 3 เม็ดพริกสดนะ
พอแล้ว อืม
ค่อยอุ่นกินอีกกลางวันนะ
อันนี้รวมไม่ด้วยเนี่ย
รวมจะได้ไข่ทางนั้นก่อนนะ
เพราะว่าอย่าให้เอาถ้วยใส่ไว้
เอาไหมยายจ๋า
อืม
นี่จ๋า
เอาถ้วยมาเอาดิอุ่นกิน
โอเคนะครับพี่น้องค่ะ
ยายอุ่นกินยังไม่ทันหิวกันเด็ก
แซ่บๆอาหารเช้าไข่มดแดงตุ้ยๆอืม
เอาอีบ่อย่างนางตัว ถ้วยนี้ตัวอะไรบ่รู้
โอ้หมดถ้วยแล้วพอแล้ว
นาสดไป2 คำหนึ่ง โอ้เต็มถ้วยปูลูกก่อนนะกินสะใจยุ
อือหือ
คือกินรับเขา
กินดีกินรสกินดีกินรส
แล้วการนี้เนี่ยแกงบน
อือหือ ไม่กิน
มากที่สุด
แกง
ขนมเส้นก็อีบ่ได้เราเอาอยู่
เจียวให้หมูให้เหลืองเจียวสามชั้นเท่านั้นแต่ไปแกงใส่หมูสด
อืม
เจียวให้เหลืองแล้วมันจะดูน่ากิน
อืม
ถ้าหมูตัวนี้ใหญ่แดงมันเจียวแล้วมันคอดลงเหลือ
อืม โอ้
เจียวให้
อืม
ก็รู้สึก
เหลือง โอ้ยค่อยอิ่มแล้วเดี๋ยวบ่ไหว
บอกให้เธอสมอง
คุณผู้เฒ่ากินข้าวนำเช้าตอนนี้ยังไม่ถึง7 โมง7 โมงยัง
7 โมงกว่าแล้ว
7 โมงกว่า
2 โมง ดูไพ่โรงงานแล้วโทรไปถามข้าวบ้านใจ
ต้องลง
ดูแม่มากับหนูแล้วก็
เอาเห็นไอ้ลูกตะเข้าไปตอนค่อยเอาบอลมาเลี้ยวขึ้นพอมันเลี้ยวออกค่อยเลี้ยวขึ้น
เอาไว้อีพันมานี่บัวพันนะครับ
บ่พานออกขึ้นไปซอยหุ้นนะมั้ง ถ้าบ่ซอยหุ้นก็ออกบานผู้การไปหุ้น
อืม
เราสั่ง
อ่ะ
อืม
สั่งไอ้เข้ามาเอาเสาไปให้เลย
เอาค่อยบอกให้ เอาเข้ามาเช้านี้
บอกว่ามันงาม
บ่มันไปแล้วมันไปไฮแล้วนายเห็นมันไปแล้ว
ได้เอาเสาเข้าไปแทรกเลยข้ามเราไปวาง ก็ไปจัดการเรื่อยๆทำใหญ่โตก็มาจัดการไม่ต้องไปคิดอย่างลูก
อืม
ก็ทำให้มันแล้วมือตัวนะตัวอีได้ว่ามันต้องเป็นภาระแม่
น้องกัน
แม่
น้องเหมือนกันนี่น้อง
น้องก็บ่มาส่วนให้ดอกเขาก็ยุ่งงานเขา
มันก็ลืมไปน่ะ
อยู่ตูก็ได้เป็น
แซ่บแล้วพี่น้องค่ะ
หูเป็นปากเป็นปากให้
ของ
ไป
ลูกชาย
เฮา
แล้วเด้อ
อายได้ซอยอายได้
บรรยากาศกินข้าวบ้านเฮาก็ประมาณนี้นะคะ
ของเฮาบ้างที่เฮาจะไปจับไปช่วยนะหรือเฮาไป
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
คัน
ใช้หรอก
สวัสดีค่ะ
ว่าแม่ตูไปแล้วก็อีแม่เนี่ยยากปากแม่กับน้องกับไอ้กับน้อง
เดี๋ยวซีตุยต่อ
ยากบ่ยากก็บังคับจ้ะ